ท้าวายุ เฉือนสะบั้น อะไรนะ
เกิดอะไรขึ้นครับ แรงระเบิดเมื่อกี้นี้น่ะ
เฮ้ย
ใครกันฟะ ที่มันกล้ามาขัดจังหวะการนอนของฉันน่ะ คนพวกนั้นมัน
ตายจริง มีคนเฝ้าเรือด้วยเหรอเนี่ย
โรโรโนอา